สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง PhaiZaRacing นะครับ เกือบจ่ายเงินเพิ่ม หกพัน ถึง เจ็ดพัน ถ้าคุณไม่ ดูให้ละเอียดนะครับสำหรับเจ้า ZX ยี่สิบห้า อาร์ ครับ ผมจะมาเล่าประสบการณ์ตรงของผมนะครับ จากที่ ผมได้ไปจอง ZX ยี่สิบห้า อาร์ ที่มอเตอร์โชว์นะครับที่ผ่านมานะครับช่วงเดือนกรกฎาคมครับ ผมเองได้ไปจองในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายของงานพอดีเลยครับ อ่าแล้วก็ผมก็ได้ไป คุยกับเซลล์ตามปกตินะครับที่เราจะไป ซื้อรถนะครับ จะคุยกับเซลล์ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ดอกเบี้ยยังไงผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่นะครับผมว่าเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะ ทำแบบที่ที่ผมทำเนี่ยนะครับ หลังจากที่คุยเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ตกลงอ่ะโอเคครับ อ่าด้วยรูปลักษณ์ที่มันสวยงามครับแล้วก็ อยากได้นะครับสวยครับ อ่าก็เลยตกลงจอง จองเจ้า ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับแล้วก็อ่า ได้ได้ได้จองเขาก็ออกใบจองให้นะครับแล้วก็เสียค่าจองไป สามพัน ครับ อ่าณวันนั้นเขาก็บอกว่าอัตราที่ผมจะต้องจ่ายต่อเดือนเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ อ่าพอหลังจากนั้นเสร็จ เขาบอกว่าอ่า อัตราดอกเบี้ยเนี่ย จะอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า นะครับอ่าเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษที่จะมีให้เฉพาะในงานมอเตอร์โชว์นะครับหรือว่า อ่า ในช่วงงานมอเตอร์โชว์คนที่จองที่ศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับก็จะได้อัตราที่ สามจุดเก้าห้า นะครับ สำหรับคนที่ผ่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือ สิบห้า นี่แหละผมจำไม่ไม่ไม่ได้นะครับ จากที่ ผมจองเสร็จปุ๊บผมก็ได้ไป ยื่นเอกสาร ให้กับทางไฟแนนซ์นะครับที่ที่ศูนย์บริการนะครับเรานัดเจอที่ศูนย์บริการที่เราจะรับรถนะครับเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ก็มาครับแล้วก็มารับเอกสารเรา ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ ตอนที่ผมจองแล้วก็ได้คุยกับเซลล์ไว้ที่งานมอเตอร์โชว์อัตราดอกเบี้ยที่ สามจุดเก้าห้า แต่เมื่อผมจะ ทำเอกสารยื่น ยื่นขอ ไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์แจ้งว่าเฮ้ยอัตราดอกเบี้ย สามจุดเก้าห้า ไม่มีเลยนะครับพี่อ้าวผมก็งงครับไม่มีได้ไงครับก็ ตกลงกันไว้แล้วที่งานว่าจะต้องอัตราดอกเบี้ยเท่านี้ ครับ เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เองก็บอกว่าอ๋อมันหมดโปรโมชั่นมาแล้วครับ สำหรับอัตราดอกเบี้ยที่ สามจุดเก้าห้า ผมว่าเฮ้ยหมดโปรโมชั่น แต่แต่เราทำสัญญาทำใบจองกันไว้ที่ สามจุดเก้าห้า นะครับเขาบอกว่าเฮ้ย มันจ่ายเพิ่มต่อเดือนไม่เท่าไหร่หรอกเดือนละหกสิบกว่าบาทเองเขาว่าอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยอ่าลองจิ้มเครื่องคิดเลขดูนะครับว่ามันมันเพิ่มหกสิบกว่าบาทต่อเดือนอย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่บาทต่อเดือน ไม่น้อยนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่บาทต่อเดือนนะครับเงินหายนะครับเงินเราตกหล่นหายนะครับจากกระเป๋าเราสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ เรายังเสียดายเลยครับ อ่าแต่นี้หนึ่งร้อยสิบสี่บาทต่อเดือนนะครับที่เราจะต้องมาจ่ายเพิ่ม อ่าหลังจากนั้นผมก็เลย อ่าคุยกับเขาใหม่ บอกมันไม่ใช่นะครับผมผมไม่โอเคเลยนะครับสำหรับที่อัตราดอกเบี้ยใหม่นี้ เพราะตอนที่ เราไปจองเนี่ยไม่ได้แจ้งไว้นะครับว่าอัตราดอกเบี้ยตรงเนี้ยมันจะหมดเมื่อไหร่ ครับ แล้วก็พอเรามาคิดดูอีกทีนึงครับหนึ่งร้อยสิบสี่บาทต่อเดือนเนี่ย นะครับถ้าเราจ่ายอยู่ที่ ทำสัญญาไปที่หกสิบงวดเนี่ย มันเป็นเงิน หกพันแปดร้อย นะครับ หกพันแปดร้อย กว่าๆนะครับ ครับ เพราะฉะนั้น ผมเลยไม่ยอม ผมว่าทำยังไงก็ได้นะครับเซลล์กับไฟแนนซ์ไปคุยกันนะครับเพราะว่า ความผิดไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับ เราเป็นผู้บริโภคผู้บริโภคนี่ ได้คุยกันไว้แล้วที่ สามจุดเก้าห้า ก็ต้องได้ตามนั้นนะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการโทรจะแจ้งบอกก่อนหรือว่ายังไงนะครับ ว่าอัตราดอกเบี้ยจะเพิ่มแล้วนะอะไรเงี้ยไม่มีแจ้งครับ แล้วทีนี้ เขาก็เลยไปเคลียร์กัน เขาก็เลยให้ผมยื่น ขอกู้เนี่ย ไปที่ สี่จุดห้าห้า ก่อนนะครับ อัตราดอกเบี้ย สี่จุดห้าห้า เพื่อที่จะ เอาชื่อผมเอาข้อมูลของผมเข้าไปในระบบของ ไฟแนนซ์ แล้วเขาก็จะไปทำการคุยกันภายในนะครับเป็นวิธีการของเขาเพื่อให้ผมได้ที่ สามจุดเก้าห้า นะครับ ส่วนต่างนะครับต่อเดือนนะครับตามที่ผมบอกไว้เมื่อกี้หนึ่งร้อยสิบสี่บาทต่อเดือนครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนนะครับที่จองแล้วนะครับ หรือว่าคิดจะจองนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าตอนที่เราทำสัญญาที่คุยกันไว้นะครับที่เซลล์เขาเขียนไว้ให้นะครับว่าอัตราดอกเบี้ย อยู่ที่ กี่บาทนะครับ ผ่อนค่างวดอยู่ที่เท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ วันที่ทำสัญญาขอยื่นกู้ หรือทำสัญญาจริงๆก่อนรับรถนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ดูสักนิดนะครับ เอาใบเก่านั่นแหละครับที่เขาเขียนไว้ให้นะครับตอนที่เราทำใบจองเนี่ยครับ มาเทียบกับสัญญาอันที่เราจะเซ็นจริงๆครับผม ว่ามันมีส่วนต่างกันไหม ราคา ที่เราจะต้องส่งต่องวดเนี่ย ค่าที่เราต้องส่งต่องวดเนี่ย ว่ามันเท่าเดิมกับที่เขาแจ้งไว้หรือเปล่าครับ ถ้ามันไม่เท่าเดิมนะครับ มันมีส่วนต่างนะครับ ถ้าน้อยกว่าก็คืออ๋อโอเค น้อยกว่า น้อยกว่าเราเงียบไว้ครับ <laughs> แต่ถ้ามันเยอะกว่าเนี่ย ขอให้แย้งครับ ถามที่มาที่ไปครับ มันเพิ่มขึ้นเนื่องจากอะไรครับ นะครับ อ่าเขาก็จะมีคำอธิบายให้เราว่าเพิ่มขึ้นเนื่องจากอะไร ไม่ใช่เห็นรถแล้วดีใจเซ็นรับเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นสิทธิ์ของเราเองนะครับที่ที่เราจะต้องดูตรงนี้ครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ดูดูเอาไว้ครับ ถ้าไม่งั้นนะครับ ถ้าเป็นถ้าเคสผมเองเนี่ย ถ้าผมเซ็นไปแล้วนะครับ โดยที่ไม่ได้แย้งอะไรเลยเนี่ย ต่อเดือนผมก็ต้องจ่ายเพิ่มแน่นอนครับ ตามที่ผมที่ผมบอกไว้ร้อยสิบสี่บาท แล้วก็อ่าหกสิบงวดเนี่ย รวมๆแล้วเนี่ย ถ้าเราผ่อนหมดเนี่ย เราจะต้องจ่ายเพิ่มจากเดิมนะครับ ประมาณ หกพันแปดร้อย นะครับ หกพันแปดร้อย ไม่น้อยครับ ได้ของแต่งชุดใหญ่เลยครับ นะครับ มันเยอะกว่าค่างวดหนึ่งงวดอีกครับ อืม ยังไงผมก็เอาประสบการณ์ของผมตรงเนี้ย มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ อ่า PhaiZaRacing เองนะครับอ่า ก็จะมีข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับ มาแชร์ ให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็ มาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่า ตรงไหนบ้างที่เราจะต้อง ต้องดูให้มันเป็นกรณีพิเศษนะครับ เพื่อสิทธิ์ของตัวเราเองนะครับ ยังไงก็ขอ ให้เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะมีข้อมูลดีๆมาลงให้อีกนะครับ PhaiZaRacing ก็ ขอจบคลิปเป็นแค่นี้ครับ ไปทำงานแล้วครับเดี๋ยวสายขอบคุณครับ